สวัสดีค่ะ ทุกๆคน วันนี้ พามาดูห้องนะคะ ห้อง ทำเสร็จแล้วเนาะ นี่นะคะ เป็นห้องสีเขียวอ่อนนะคะ เลือกเองนะคะ ห้องสีเขียวอ่อนเนาะ ก็ประมาณว่าเขียวแอปเปิลนะคะ <laughs> สวยไหมคะ ถูกใจไหมเอ่ย นี่ค่ะ มีใครชอบด้วยไหมสีนี้นะคะ สีเขียวอ่อนนะคะ ก็ถ่ายมาให้ เพื่อนๆพี่ๆรับชมนะคะ เพราะว่าเราเคยลงไว้แล้วเนาะว่าเราจะถ่ายให้ดูนะคะ ก็ยังไม่มีใครมานอนนะคะ ห้องนี้เป็นห้อง ที่เพิ่งทำเสร็จนะคะ ก็ยังไม่มีเฟอร์นิเจอร์อะไรนะคะ มากมายนะคะ เพิ่งจะซื้อมาแค่ เตียงแล้วก็ที่นอนนะคะ ก็มาไว้ในห้องนี้เนาะ เอาไว้ให้เจ้าของห้องเขามาแต่งเองนะคะ <laughs> นี่นะคะ เอาห้องที่ ทำเสร็จแล้วมาให้เพื่อนๆรับชมนะคะ คลิปนี้ สวยไหมคะ เป็นห้องที่สีเขียวอ่อนนะคะ เวลามองออกไปข้างนอกก็จะ เห็นธรรมชาติเป็นสีเขียวเหมือนกันเนาะ สีจะได้ไม่ต้องโหลดกันมากเนาะ เป็นห้องสีเขียวอ่อนนะคะ สวยมากถูกใจค่ะ ถูกใจ ถูกใจ สีสวย พอทำออกมาแล้วสวยค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆค่ะ อันนี้มันจะมืดแล้วเนาะ ไม่ได้เปิดหน้าต่าง เดี๋ยว เวลาไลฟ์ก็จะมาไลฟ์ในห้องนี้แหละ <laughs> สบายนะคะ ไม่มีใครมากวนอยู่ห้องนี้ นี่นะคะ ห้องเสร็จแล้วค่ะ นี่นะคะ เอาห้องมาให้ดูนะคะ ว่าเราเลือกสีเขียวนะคะ สีเขียวอ่อนนะคะ สีเขียวแอปเปิ้ล <laughs> สีเขียวอ่อนค่ะ มีคนชอบด้วยไหม ค่ะ ก็ คลิปนี้ก็คือเอาห้องมาให้ เพื่อนๆพี่ๆรับชมนะคะ เพราะว่าห้องเราเพิ่งทำเสร็จเนาะ ใช้งบประมาณก็ประมาณ10,000กว่าบาทนะคะ เพราะว่า ทำสองชั้นเนาะ ข้างนอกกับข้างในนะคะ บุเนาะ นี่ค่ะ ห้องเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนสวยไหมคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ เอาไว้โอกาสหน้าจะหาคลิปมาให้ชมอีก คลิปนี้ก็ขอลาไปเท่านี้นะคะ เอาห้องมาฝากค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ